ตบมือแม่สมรได้ครับ
เจ้า เจ้า แม่สมร สรรพสัง บ้านแพทย์เจ้าเนาะ ประธาน อสม. บ้านแพทย์เจ้า จะมาร้องเพลงขี้เหร่โดนรักเจ้า ขอตั๋ว สว. บ้านแพทย์จ้วยจิมเจ้า ได้ฟังคำนี้ ยอมรับประทับหัวใจ ทบทวนคำกล่าว ร้อนเผาไปถึงในอก กลัวเขาโกหก ตระหนกวิตกอกสั่นหวั่นไหว ด้วยความที่เรารักเขาชอบเขาเกินไป ได้ยินคำรัก สุขนักสุขเหนือสิ่งไหน ดีอกดีใจ ให้ตายได้แสนเสีย อยากฟังคำนี้มานานนักหนา คบกันมา เที่ยวกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตน รู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนขี้เหร่ ยอมรับ จะยอมเป็นทาสของชาติขัดใจเธอ ใครเขาว่าเซ่อก็ช่างเขาเถอะ จะไม่ถือเขา จะเป็นทาสแท้ เป็นแม่ศรีเรือนวิไล ผัวไม่ให้ชัง คำจะไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆ ที่รักขี้เหร่คนนี้ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ท่านประธานอำเภอเจ้า อยากฟังคำนี้มานานนักหนา คบกันมา คบกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตน รู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนขี้เหร่ สุขล้นได้ฟังคำรัก จะยอมเป็นทาสทั้งชาติไม่ขัดใจเธอ ไปเขาว่าเซอก็ช่างเขาเถอะ จะไม่ถือเขา จะเป็นแม่ศรีเรือนมีหลาน ผัวไม่ให้ช้ำ ขันจะไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆ ที่รักคนนี้ เจ้า ขอบคุณเจ้า
ตบมือแม่สมรครับ ลำดับต่อไปนะครับ